ระยะเส้นนะครับ ครึ่งสนามนะครับ นี่นะครับ ยาวจนเกือบ ถึงประตูเลยนะครับ ระยะที่เราจะเตะนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการยิงไกลนะครับ ในขณะที่เรานะครับกำลังเล่นอยู่ในสนามนะครับผมจะมีเทคนิคไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เมื่อเรานั้นเป็นฝ่ายบุกนะครับ เราบุกเข้าไปนะครับในเกมรับของคู่ต่อสู้นะครับ แล้วคู่ต่อสู้นะครับเขาสามารถรับได้นะครับ จนเรานั้นไม่มีวิธีที่จะ ทำประตูแล้วนะครับผม ซึ่งการยิงไกลเนี่ยมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถจะ ทำลายเกมรับของคู่ต่อสู้ได้นะครับผมโดยการยิงไกลนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมีเทคนิคง่าย ๆนะครับเทคนิคแรกเลยนะครับ เราจะต้องฝึกการเปิดบอลแบบ ตัดนะครับ หรือว่าเปิดบอลแบบ low drive นะครับผมจะมีคลิปที่ผมเคยสอนไปนะครับ เป็นการเปิดบอลนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะเปิดให้ลูกฟุตบอลเนี่ยพุ่งนะครับผมซึ่ง เทคนิคการเปิดแบบนี้นะครับ สามารถนำมาใช้ในการยิงประตูได้นะครับผม แต่ครั้งนี้นะครับ ผมจะเสริมนะครับ ลูกเตะ low drive นะครับ เราเนี่ยจะวางเท้าหลักนะครับ และวางเท้าที่เราจะเตะนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ในจุดของโคนนิ้วโป้งเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เตะไปแล้วเนี่ยเขาสามารถใช้โคนนิ้วโป้งเนี่ยในการเตะบอลเนี่ยให้โดนจุดกระทบเนี่ยแล้วบอลเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ เราจะใช้ส่วนของปลายเท้าก่อนนะครับ เพื่อทำให้แน่ใจนะครับว่าการเตะ low drive ของเรานั้นมาถูกทางแล้วนะครับ ผมเราจะทำการวางเท้านะครับ แล้วเราใช้ปลายเท้าแบบนี้นะครับ เป็น รูปแบบเนี่ยจะเป็น 90 องศานะครับ นี่นะครับ วางเท้าหลัก แล้วก็วางเท้าที่จะเตะนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ 90 องศาแบบนี้นะครับ ผม และจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเตะไปก่อนนะครับ โดยที่ตัวเรานะครับ สำหรับคนที่เตะเท้าซ้ายนะครับ เราจะเอียงไปทางซ้ายนะครับ ผม รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอียงไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เตะไปอย่างนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าลูกฟุตบอลเนี่ย ตอนเราเตะไปเนี่ยบอลเนี่ยมันจะหมุนตรงๆแบบนี้นะครับ มันจะไม่หมุนไปทางไหน มันจะไม่หมุนซ้ายออกไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับ บอลมันจะหมุนเข้าหาแบบนี้นะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวผมจะเตะให้ดูอีกทีนะครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นี่นะครับเตะไปอย่างนี้นะครับลูกฟุตบอลนั้นจะหมุนนะครับ แล้วเหมือนจะสกรูกลับมาเลยครับ ตอนที่ลูกฟุตบอลนั้นตกพื้นนะครับ นี่ครับ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับ พอตอนตกพื้นนะมันก็จะสกรูกลับออกมาแบบนี้นะครับ คือลักษณะง่าย ๆ ของการเตะ low drive นะครับผม เริ่มจากใช้ส่วนตรงนี้ก่อนเพราะว่าคนที่ยังไม่ถนัดเนี่ยอย่างผมเองนะครับเตะเท้าขวาเนี่ยก็ยังไม่ถนัดนะครับผมก็จะเริ่มใช้จากส่วนของปลายเท้าก่อนนะครับยังไม่ได้ใช้ส่วนโคนนิ้วโป้งนะครับแต่พอเริ่มเตะได้แม่นจุดกระทบมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะค่อยๆขยับเข้ามานะครับ ไปเข้าในจุดของโคนนิ้วโป้งนะครับผมเดี๋ยวผมลองเตะเท้าขวาให้ดูนะครับ นี่ครับ บอลก็จะอาจจะติดไซด์นิดนึงนะครับแต่ว่า บอลเนี่ยมันก็จะตรงมากกว่านะครับเราจะไม่ให้การเตะเฉือนไปนะครับเราจะเป็นการเตะ วางเท้าไปแบบนี้นะครับให้โดนใต้ลูกฟุตบอลนะครับผม นี่นะครับจะเห็นไหมครับว่าลูกฟุตบอลเนี่ยเริ่มหมุนสกรูเข้ามาแบบนี้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะไม่ได้มาสอนการเตะโรไดนะครับเราจะมาสอนการยิงไกลนะครับแต่การเริ่มยิงไกลเนี่ยเราจะใช้พื้นฐานของการเตะโลไดมาก่อนนะและเมื่อ step ต่อไปนะครับสำหรับคนที่สามารถเตะ low drive ได้แล้วนะครับผมเราก็จะหาเพื่อนนะครับ ในการฝึกเปิดบอลนะครับสองฝั่งนะครับผม เปิด low drive นะครับ ข้ามไปทางซ้ายทางขวานะครับฝึกเตะไกลกันนะครับโดยที่เราเนี่ยจะจินตนาการว่า เราเนี่ยจะเห็นเพื่อนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูนะครับเราพยายามเตะตัดให้เพื่อนเนี่ยเราพยายามเตะเปิดให้เพื่อนเนี่ยให้พุ่งให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราซ้อมเตะไกลกับเพื่อนนะครับเราอาจจะคิดว่ามันเป็นการเตะที่เพื่อการส่งบอลให้เพื่อนระยะไกลเฉยๆนะครับแต่ความจริงแล้วนะครับมันให้ประโยชน์มากกว่านั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเตะเนี่ยแล้วเรานึกถึงว่าเราเนี่ยกำลังจะยิงไกลนะครับแล้วเราเตะให้เพื่อนเนี่ยจินตนาการว่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับเราเตะให้เขาเนี่ยให้บอลเนี่ยโด่งเนี่ยเหมือนจะข้ามหัวเขาได้เนี่ยในสถานการณ์จริงเนี่ยเราสามารถนำรูปแบบนี้เนี่ยมาใช้ในการยิงประตูได้เลยนะครับผม และเมื่อเราเนี่ยสามารถเปิดบอลกับเพื่อนชำนาญแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะลองมาฝึกดูนะครับว่าการเปิดนะครับมันช่วยในการยิงประตูได้อย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับโดยระยะที่ผมจะใช้ยิงเนี่ยเป็นระยะที่เลยออกมาจากกรอบเขตโทษนะครับ ไกลมากนะครับเกือบจะถึงครึ่งสนามแล้วนะครับผมเราจะใช้เทคนิคการเตะ ตัดหรือว่าเตะโลไดนะครับผมในการยิงประตูนะครับ นะครับ เห็นไหมครับว่าลูกฟุตบอลเนี่ยพุ่งแรงมากนะครับในสถานการณ์จริงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเตะพุ่งในระยะไกลแบบนี้เนี่ยผู้รักษาประตูส่วนใหญ่นะครับไม่จำเป็นนะครับว่าคนนั้นจะเป็นประตูมืออาชีพหรือเปล่านะครับโดยปกติแล้วผู้รักษาประตูเนี่ยเขาจะออกมานะครับเขาจะไม่ได้ยืนติดเส้นประตูตลอดนะครับเขาจะออกมานะครับถ้าสมมุติว่าเป็นจังหวะที่เราเนี่ยเห็นว่าผู้รักษาประตูเนี่ยเขาออกมาเนี่ยแล้วเราเตะตัดนะครับให้พุ่งๆนะครับไปอย่างคานประตูนะครับจังหวะที่ผู้รักษาประตูเนี่ยเขาจะถอยมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากนะครับเพราะบอลเนี่ยมันพุ่งแรงนะครับกับจังหวะที่เขาเนี่ยจะถอยเนี่ยถ้าสมมุติว่าจังหวะเราเตะดีๆเนี่ยบอลก็จะเข้าได้แบบสวยงามเลยนะครับผมเราไปฝึกกันดูนะครับยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ